mama พารีวิวข้าวแช่เมืองเพชรบุรีค่ะ แต่ว่าไม่ต้องไปถึงเพชรบุรีนะจ๊ะ ไปตลาดนางเลิ้งก็ได้กินแล้วค่ะ ราคาชุดนี้ สามสิบห้า บาทนะคะ ได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ คือข้าวสวย อย่างที่สองคือน้ำอบควันเทียน แล้วก็ลอยดอกมะลิไว้ด้วยนะคะ อย่างที่สามค่ะคุณขาเป็นเครื่องเคียง เป็นเครื่องเคียงเค็มนะ เครื่องเคียงคาวๆอ่ะ เออ ได้แก่ลูกกะปิทอดนะ ไชโป๊ผัดหวานค่ะ ปลาหวานนะคะ ที่ทำมาจากปลากระเบนนะคะ วิธีการกินจ้า เราก็เอาข้าวเนี่ยแหละค่ะ ข้าวที่เขาให้มานะ ข้าวตัวนี้นะคะ เวลากินนะ มันจะ มันจะเป็นข้าวร่วนๆนะ แต่ว่าเวลาทานเราไม่แข็ง มันจะหนึบๆ เหนียวๆ นุ่มๆนะคะ เวลากินแล้วก็เพลินๆดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นที่มาของคำว่าข้าวแช่ แช่ไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ หืม แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้ว อ่ะ ต่อไปค่ะ เราก็มากินเครื่องเคียงเค็มกันก่อนนะคะ ได้แก่ไชโป๊กะปิหวานนะจ๊ะ แล้วก็ ปลาหวานนะคะ ชอบอันไหนกินไปก่อนเลยค่ะ เคี้ยวเข้าไปจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณขา ตามด้วยข้าวที่แช่อยู่ในน้ำนะคะ มีความรู้สึกว่ามันพอเรากินเค็มเข้าไปแล้วเรามากินแบบว่าข้าวจืดๆ น้ำหอมๆนะคะ ที่ไม่น้ำไม่มีรสชาติอะไรเลยนะ เออ แต่มันมีความหอม มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันสดชื่นอ่ะ มันเข้ากันอ่ะ เออ มันนัวๆ มันกลมกล่อมดีเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเขามักจะทานกันในฤดูร้อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อที่ตลาดนางเลิ้งก็มีขายตลอดทั้งปีละค่ะ ใครอยากกินฤดูกาลไหนชอบกินก็กินได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอฤดูไหนชอบฤดูไหนกินได้เลยจ้า ใครชอบกินใครอยากลองไปลองดูนะ